คำชะโนดครับเกาะคำชะโนดเกาะคำชะโนดนะครับเอาเกาะคำชะโนดไม่พี่น้องเบิงตอนนี้คำชะโนดคลองสิบเอ็ดคลองสิบเอ็ดคำชะโนดอยู่ใกล้กรุงเทพครับ เอาไม้พี่น้องเบิงสวยๆงามๆครับผมพญานาคราชครับ นะครับ เอาไม้พี่น้องเบิง พื้นที่โดยรอบครับผม สวยๆงามๆครับ นะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมาเบิงน้ำกันละครับ เอาบรรยากาศสวยๆงามๆให้พี่น้องเบิง ครับ ผู้ใดไปก็เห็นกับเบิงเอาเด้อครับ สวยบ่ครับนะครับ สวยๆงามๆนะครับกลางบ่อน้ำครับ งามนะครับ ขอบคุณเด้อครับที่เข้ามารับชมนี่ผมเอาพื้นที่โดยรอบมาให้พี่น้องเบิงนะครับ บนเกาะนี่แหละครับ บนเกาะกลางน้ำ งามๆครับ อันนี้ข้างหลังแล้วครับเนี่ย ข้างหลัง นะครับ ข้างหลัง งามบ่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งน้ำการย่างโดยรอบครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับนักท่องเที่ยวก็หลายอยู่ครับมื้อนี้ผมเอามาให้พี่น้องเบิ่งชัดๆเบิ่งน้ำการ ขอบคุณครับผม แดดจ้าเลยครับมื้อนี้ครับ ขอบคุณครับผม